สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของอัปเดตข่าวนะครับประจำสัปดาห์นะครับผมก็เราจะมาอัปเดตข่าวภาพรวมของตลาด cryptocurrency เนี่ยกันสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้อัปเดตพวกข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับก็ผมจะหาข่าวสำคัญสำคัญมาเล่ามาสรุปให้ฟังละกัน โดยสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่มีข่าวมากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายสำหรับ cryptocurrency ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทีละอันละกัน แล้วก็ในส่วนของถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับจะได้หาข้อมูลดีๆหรือข่าวสารต่างๆเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอยู่เรื่อยๆเลยโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปรับชมเนื้อหากันเลยดีกว่า มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นข่าวของคุณเจเน็ตเยเลนนะครับ ซึ่งก็ประกาศออกมาว่า เอ้ยอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ โดยคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็เป็นนะครับรัฐมนตรีนะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา พอประกาศจะขึ้นดอกเบี้ยมาอย่างเงี้ยแน่นอนมันส่งผลต่อทุกตลาดทุนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับ ก็มีการ ตกใจแล้วก็panic sell ลงมา ตลาด crypto ก็เหมือนกันนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านในช่วงวันที่5นะครับ วันที่ 4 วันที่5เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นนี่เนาะช่วงนี้นะ พอเขาพี่ท่านประกาศใช่ไหมคุณป้าแกประกาศก็ราคาก็มีร่วงลงมาเลยเป็นอะไรที่บางทีก็ตลาดก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะอ่อนไหวเหมือนกันกับข่าวสารบางอย่าง ทีนี้ประเด็นคือหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็มีการออกมาแก้ข่าว คุณเจเน็ตออกมาบอกว่านะครับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดการณ์หรือแนะนำได้ เธอไม่ได้ส่งสัญญาณว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะครับ ก็ตกใจฟรีนะครับ ก็ นะครับ บางทีก็ เราก็โทษแต่คุณเจเน็ตเยเลนไม่ได้นะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยคนก็panic กันเกินไปนะครับ บางทีข่าวเนี่ยแค่ออกมานิดเดียวก็ไปตีความซะใหญ่โต หรือแม้แต่การพาดหัวข่าวบางอย่างก็ทำให้นะครับตลาดมันเกิดการผันผวน เพราะว่าเราแค่จับประเด็นของข่าวนิดเดียวไงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอาจจะใช่ปะเนี่ยคำนี้เลยอาจจะ ดังนั้นเนี่ยบางทีนะครับการที่เราเล่นตามข่าวเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของการลงระยะสั้นๆ ก็ได้ไม่ได้แบบส่งผลต่อภาพรวมใหญ่ ๆ ของกราฟนะครับ คนที่เล่นสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องดูข่าวหน่อยเพราะเราจับจังหวะสั้นใช่ไหมแต่คนที่นะครับ เล่นยาวอย่างแบบพวกผมอย่างเงี้ยคือถือยาวๆอย่างเงี้ยนะครับดูกราฟก็ดูภาพใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ส่งผลเลยมากเลยนะครับก็เฉยๆกัน ในส่วนข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ Goldman Sachs นะครับก็เป็นอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละเป็นธนาคารนะครับเกี่ยวกับการ investment ระดับโลกเลย ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ทีนี้เขาเนี่ยได้มีการประกาศออกมาแล้ว ซึ่งถ้าเกิดย้อนไปหลาย ๆ ปีเนี่ย Goldman Sachs เนี่ยก็เอาจริง ๆ ก็ต่อต้านพวก cryptocurrency มาตลอดนะ แต่ว่าพอมาปีนี้มันขึ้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 นอย่างเงี้ย หรือไม่แน่อาจจะเปลี่ยนอะไรกันบางอย่างเนี่ยก็ทำให้เขาค่อนข้างจะมาโฟกัสตลาดนี้มากขึ้นนะครับ ก็เนี่ยตัวเขาเองก็อาจจะออกตัว Bitcoin Future นะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะซื้อสัญญาล่วงหน้านะกันได้นะครับ ก็ไปเทรดกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ก็เราก็ติดตามดูนะครับ ถ้าออกมาเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะเอามานั่งดูกันว่าเขามันออกมาในรูปแบบไหน แล้วจะมีการเทรด volume เป็นยังไง แต่อันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยบวกนะครับที่นะครับทำให้เห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยหลาย ๆ ที่เริ่มจะเข้ามามีเอี่ยวในธุรกิจของ cryptocurrency แล้วนะครับในส่วนข่าวต่อมานะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ Visa นะครับก็ Visa ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะมา invest นะครับใน cryptocurrency ค่อนข้างจะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเองเนี่ยสามารถที่จะให้นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนตัว Bitcoin หรือ cryptocurrency เนี่ยผ่านบัตร Visa ของเขาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนในกลุ่มฟินเทคการปรับโครงสร้างพื้นฐาน การทำ partner กับร้านค้าต่างๆ ที่นะครับทำให้เราสามารถจ่าย cryptocurrency นะครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีเห็นในเรื่องของการที่ทำ transaction ของ USDC ใช่ไหมนะครับ USDC ที่ทำร่วมกับตัว crypto.com นะครับก็เป็น transaction ใหญ่เลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับในส่วนข่าวต่อมานะครับก็เป็นเกี่ยวกับ Ebay นะครับบริษัทเนาะที่ทุกคนก็รู้ว่าเป็น e-commerce ที่ใหญ่มากของอเมริกา ก็ตอนนี้นะครับเขากำลังพิจารณารับชำระเงินนะครับด้วย cryptocurrency แล้วอาจจะมีการเปิด NFT ด้วยนะครับก็อันนี้เราติดตามดู อันนี้ยังไม่มานะครับ แต่ว่าก็เขากำลังพิจารณาอยู่นะครับ เราก็เฝ้าดูกันว่าถ้าเกิดมันเปิดเนี่ยแน่นอนมันเป็นการเพิ่ม volume ให้กับ crypto ตลาด crypto แน่นอนนะครับ ในส่วนข่าวต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับที่มีบริษัทใหญ่ ๆ เข้ามาเก็บบิตคอยอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Tesla MicroStrategy บริษัท Square นะครับ บริษัทลูกของ Twitter เมตู้นะครับ แล้วก็ Nexon ที่เราเห็นล่าสุดนะครับ อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้มาอีกแล้วครับ Mercado Libre นะครับอ่ะเป็นบริษัท e-commerce ที่ใหญ่สุดในละตินอเมริกานะครับ ก็เข้ามา invest ใน Bitcoin เนี่ย 7.8 ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อที่ทุนประมาณเท่าไหร่นะ แต่ก็เนี่ยก็เก็บค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ซึ่งเหตุผลผมว่าก็คงคล้ายๆเดิมกับบริษัทก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเป็น alternative invest นะครับ เป็นทรัพย์สินทางเลือกนะครับ ลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง แล้วก็อาจจะมองว่ามันสามารถจะรักษาเป็น store of value นะครับของ ตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะเหมือนเป็นตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะแบ่งออกมาจากทองคำได้บ้างนะครับ ก็มันค่อนข้างที่จะ liquidity ดีกว่านะสภาพคล่องดีกว่าอะไรดีกว่า ก็เขาอาจจะแบ่งมาตรงนี้แล้วมองว่าเออระยะยาวมันอาจจะรักษามูลค่าจากเงินที่เริ่มอาจจะเฟ้อขึ้นได้นะครับ เราเห็นบริษัทใหญ่ๆนะครับที่ตอนนี้ก็ก้าวมาใน Bitcoin หรือตลาด cryptocurrency มากขึ้นแล้ว ก็เป็นของต่างประเทศใช่ไหมก็เราก็จะเห็นข่าวกันประจำอยู่แล้ว แต่ว่าแน่นอนในไทยของเราเองธุรกิจในไทยนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะรับชำระเงินด้วย crypto แล้วเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์นะครับเนี่ย ร้านพวก PC ร้านอาหารต่างๆนะครับเนี่ยก็มีให้เยอะเลย ตรงนี้เดี๋ยวลิงก์นี้เดี๋ยวผมแปะไว้ก็ไปดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนานยางเนี่ยนะครับก็เนี่ยร้านเหล่านี้นะครับก็สังเกตว่าเริ่มที่จะเปิดรับชำระนะครับเป็น payment นะกับ cryptocurrency แล้ว แต่ถามความเห็นส่วนตัวผมยังมองว่าอาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่ในบางประเภท อย่างเช่น กลุ่มร้านอาหารอย่างเงี้ยร้านอาหารอย่างเงี้ยบางทีเราอย่างเมเจอร์หรือร้านอาหารเงี้ยบางทีถ้าเพื่อนๆรู้นะครับบางทีการรับชำระด้วยบิตคอยน์เนี่ยมันค่อนข้างจะมี fee ค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมค่าธรรมเนียมในการโอนค่อนข้างจะสูง แล้วก็ในเรื่องของความเร็วนะครับอาจจะยังไม่ได้แบบนิยมกันมากสำหรับตรงนี้กลุ่มนี้นะครับต่อให้เป็น XRP อ่ะบางทีมันก็อย่างที่เรารู้แบบบางที XLM XRP มันก็สามารถโอนได้เร็วใช่ไหมแต่ก็ถ้าเทียบกับโอน banking ปกติอ่ะถ้าเราทำใน local นะมันก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีนะครับมันก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องจ่ายด้วย cryptocurrency แบบนี้ แต่ว่ามันก็บางคนเนาะก็อยากลองระบบ แล้วก็ตอนนี้ผมมองว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ Marketing มากกว่านะครับ Marketing มากกว่าก็เราก็ดูดูกันนะครับดูดูกันไปนะครับ แต่ว่าในอนาคต มันจะต้องมีเหมือนแบบรูปแบบของ second layer แหละ คือเป็นเหมือนแบบคนที่มาเป็นตัวกลาง สมมุติแบบเราอาจจะเอา cryptocurrency ของเราไปผูกกับบัตรอะไรสักบัตรหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใช้บัตรนั้นในการจ่ายนะครับ ก็เหมือนเป็นพวกบัตรเครดิตที่เราเห็นกันนะครับที่แบบอย่างผมเคยใช้ในตัวของ Wirex นะครับ Wirex ก็เป็นบัตรเครดิต crypto เลยก็ฝากเงินเข้าไปใน Wirex แล้วก็เราสามารถเอานั้นเหมือนเติมเงินเข้าไปก่อนนะเอาไปรูดเลย มันก็จะทำได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับอย่างนั้นน่าจะเป็นการใช้งานที่โอเคมากกว่าในโลกของความเป็นจริงนะครับโอเค แล้วก็ขอพักประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เว็บไซต์ Upbit นะครับก็ที่เป็น Exchange ที่ได้รับการรับรองกลตจากประเทศไทย แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ได้มีการรีวิวนะครับแอปพลิเคชันของเขานะครับว่าเอ้ยมันพิเศษกว่าชาวบ้านยังไง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวแพลตฟอร์มของเขานะครับออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะเลย แล้วก็การที่มีตัวฟังก์ชันต่างๆ ตัวการตีกราฟตีอะไรที่ค่อนข้างสะดวกมากๆ และใช้งานง่ายมากๆในตัวมือถือนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนั้นเนี่ยสามารถไปดูรีวิวได้ โดยตอนนี้เองนะครับ Upbit ก็ได้มีการจัดแคมเปญแจกเหรียญนะครับ Bitcoin นะ1 Bitcoin สำหรับลูกค้า 5,000 คนนะครับ ก็แบ่งกัน 5,000 คนเนี่ยก็จะตกประมาณคนละ 0.002 btc นะครับ ก็ใครที่ฝากเงินนะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขาครบเนี่ยสมัครแล้วฝากเงินตามเงื่อนไขครบเนี่ยก็จะได้รับในส่วนนี้ไปนะครับ ก็ แคมเปญนี้เนี่ยจะถึงวันที่ 31 พฤษภาคม หรือถ้าเกิดเต็ม 5,000 คนเนี่ยก็อาจจะจบเลยนะครับ ใครที่อยากได้ตรงนี้ฟรีก็ไปลองดูแคมเปญเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับตัวแคมเปญนี้อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับ หลังจากที่เราพูดแต่เรื่องข่าวที่แบบเป็นข่าวแบบข่าวหนักๆในโลก crypto แล้วใช่ไหมว่าโอ้ยมันจะมี progress อะไรบ้างเงี้ยตอนนี้เรามาคุยข่าวเบาสมองบ้างกับ Dogecoin ของเรานะครับ Dogecoin ตอนนี้เองก็ต้องบอกว่าราคาเองเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นค่อนข้างเยอะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยังมีแบบลังเลลังเลไม่ไปไหน ก็มีการฟื้นขึ้นมานิดหน่อยนะครับนี่เนาะจากกราฟแล้วครับก็เนี่ยมีการลงลงลงมาเหมือนจะพักแต่ว่าลงไม่เยอะนะครับลงนิดหน่อย แล้วก็มีฟื้นดีดขึ้นมานะครับก็ อาจจะรอรับข่าววันที่ 8 นี้นะครับ ที่อีลอน มัสก์นะครับจะไปสัมภาษณ์รายการ Saturday Night Live นะครับก็โอเค เราก็รอติดตามข่าวนั้นไปนะครับ ผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วก็ค่อยว่ากันนะ ไม่พูดซ้ำแล้วกัน ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการขยับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเลยเนี่ยช่วงเนี้ยเห็นปะราคาวิ่งปื๊ดจากตรงเนี้ยเราวิ่งปื๊ดขึ้นมาเลยเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับ มันเปิดด้วยอีลอน มัสก์ทวิตเตอร์บริเวณนี้เนี่ยขึ้นมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เปิดมาปุ๊บสักพักหนึ่งราคาวิ่งต่อ ทีนี้ช่วงที่ราคาวิ่งต่อผมก็ไปสังเกตว่ามันมีข่าวอะไรบ้าง ปรากฏว่ามันมีข่าวอยู่นะ ได้แก่ข่าวนี้นะครับ ก็คือเป็นข่าวที่ตัว Gemini นะครับเว็บเทรด crypto เนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังมันคืออะไร แล้วก็ตัว Oakland Athletics นะครับซึ่งเป็นทีมโปรนะครับเบสบอลนะครับก็ประกาศนะครับขายตั๋วนะครับขายตั๋วโดยสามารถใช้ Dogecoin เนี่ยซื้อได้ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นมองว่าเป็นการจุดกระแสแล้วเขามาพร้อมๆกันเลยนะเขามาพร้อมๆเลยอาจจะเป็นจุดกระแสทำให้แบบมีการให้ตัว Dogecoin ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยตัว Oakland เนี่ยก็ประกาศ sell ticket อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไป sell ticket เนี่ยเราสามารถจะ buy ด้วยตัว Dogecoin ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยครับ Gemini นะครับก็ประกาศนะครับเนี่ยเนาะ Gemini Exchange ก็ประกาศนะครับ support ตัว Dogecoin โดยนี่เลยนะครับตัวคุณ Tyler Winklevoss นะครับก็หลายๆคนน่าจะเห็นเขาบ่อย แต่ไม่รู้จักว่าเขาคือใคร โดยคนคนนี้นะครับเขาก็เป็นนะครับเจ้าของนะครับตัวเว็บไซต์ Exchange Gemini นั่นแหละ แล้วก็ เขาเนี่ยโด่งดังมากจากการที่ฟ้องนะครับฟ้อง Facebook นะครับแล้วชนะคดี นะครับในรายละเอียดของการฟ้องเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปหาข่าวกันเองดู แต่ว่าผมจะไม่เล่าแล้วกัน แต่ว่าเนี่ยคือ เขาไปฟ้องแล้วเขาชนะเขาเลยโด่งดังมาก แล้วเขาก็เป็น Bitcoin millionaire คือซื้อ Bitcoin แล้วรวย นะครับ แล้วก็มาเปิด Exchange โดยตัวเขาเองก็มี พี่ชายฝาแฝดนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่หรือน้องนะครับ ชื่อคุณคาเมลอนนะครับคาเมลอนวินคอวัสนะครับ ก็สองคนนี้เป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝดกัน แล้ว เรื่องราวการฟ้องของเขาเนี่ยเคยมีส่วนหนึ่งที่ไปอยู่ในหนังในเรื่องของ The Social Network ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่แหละ ก็ไปฟ้องมาร์คซักเกอร์เบิร์กกัน ก็ในหนังก็จะมีรายละเอียดของ 2 คนนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ใครที่สนใจก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อวงการนี้มาก ดังนั้นการที่เขาโพสต์อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยที่ไปเสริมในเรื่องนั้นได้ดีนะครับ แล้วนอกจากข่าว 2 ที่นี้แล้วครับ ตัวรายการ Saturday Night Live เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพอีลอน มัสก์นะครับที่ไม่รู้แหละอาจจะมาทำอะไรที่สตูดิโอของ Saturday เพื่ออาจจะเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะสัมภาษณ์อะไรหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ เขามานัดเจอกันแล้วนะครับ นัดเจอกันก่อนนะครับ ก็เราก็รอวันพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้วันที่ 8 แล้วนะครับ ก็รอวันจริงว่าจะมีข่าวอะไร จะมี อีลอนจะพูดหลุดพูดอะไรออกมาหรือเปล่านะครับก็หรืออาจจะไม่หลุดหรืออาจจะมีการเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวรอกันนะครับโดยปิดท้ายนะครับผมก็อยากจะแนะนำคนคนนี้ให้ทุกคนรู้จักเขาก็คือคุณแกรี่แกนเลอร์นะครับก็คนคนนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่เราต้องจับตามอง แล้วก็น่าจะมีบทบาทต่อไปในโลกของ crypto สักพักนึงเลย เพราะว่าเขาเป็นประธานกลตคนใหม่นะครับ ก็คนคนนี้เนี่ยก็ได้มีการประกาศเตือนนะครับหลังจากที่เราเห็นนะครับว่าตอนนี้ในตลาด crypto มันมีการ hype มากๆในเรื่องของอย่างเช่นเนี่ย Dogecoin เองเหรียญนู้นเหรียญนี้ เหรียญ Safe ตระกูล SafeMoon Safe นู่น Safe นั่น Safe นี่ Save Myself อะไรเงี้ยคือเยอะไปหมดเลย มันก็เลยทำให้แบบอ่ะผมเข้าใจว่า ตอนนี้ เขาเริ่มจะมองแล้วว่าอาจจะต้องมีการกำกับดูแลอะไรที่มากขึ้น แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะกำกับอะไรนะ คุณแกรี่แกนเลอร์เขาก็เข้ามาอาจจะต้องแบบเนี่ยช่วยในเรื่องตรงนี้ แล้วก็อาจจะต้องดูแลกฎระเบียบต่างๆ ในการซื้อขาย cryptocurrency ให้มันเข้มข้นขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวที่ผมนำมาเสนอนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในโลกของ cryptocurrency กัน แต่ยังไงเนี่ยก็ต้องขอเตือนอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้มีการซื้อขาย cryptocurrency แต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการนำนะครับข่าวมานำเสนอนะครับ ก็มีการสรุปมีการเรียบเรียงให้ฟังกันง่าย ๆนะครับ และตอนนี้นะครับช่อง Channel ของผมครับก็ถึง 50,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่เข้ามาช่วยกันกด Subscribe กันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ